วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปกินเจลาโต้ด้วยกันค่ะ และร้านที่เลือกนะคะเป็นร้านโปรดของเพื่อนที่อยู่สิงคโปร์นะคะ รสชาติก็มีมากมายเลยพลอยกินรสชาติไหนมันอร่อยยังไง พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วมาลองฟังศัพท์สวยๆ และเรื่องราวของพลอยวันนี้ด้วยกันนะคะ Today, I'll take everyone to eat ice cream together. The restaurant selected is a favorite of my Thai friend who is living in Singapore. The shop has a very good concept. The decoration is minimal and eco-friendly. There are many green plants at the entrance and inside the shop. And most importantly, they're using recyclable and biodegradable materials to make cups and spoons. They don't accept cash because they use the cashless system, which is very easy for me because today I have Kasikorn Bank card and it's Visa, which makes my life much easier. Let's talk about the flavors. There are many interesting flavors such as white chrysanthemum, strawberry basil, vanilla figs, and my favorite is the pandan flavor. We can choose a cup or cone. Today, I chose the cup and I think I picked the wrong one because after tasting the cone bits, they are homemade, crispy, and buttery. Well, it's so delicious that I want to lick the cup. เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนฟังออกกันไหมคะ ถ้าฟังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวพลอยมีkeyword สำคัญสำคัญนะคะพลอยจะพิมพ์ไว้ในแคปชั่นนะคะให้ทุกคนได้ลองจับกันดูค่ะ โอเค วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ศัพท์สวยๆกันเยอะนะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และถ้าใครนะคะถ้าอยากจะเล่าเรื่องได้แบบนี้เหมือนพลอยนะคะ อยากจะเห็นตัวอย่างประโยคในการใช้ศัพท์สวยๆในชีวิตประจำวันนะคะ รวมถึงอยากจะฝึกสื่อสารแบบมั่นใจมั่นใจด้วยนะคะ ต้องไม่พลาดคอร์สที่ชื่อว่าคอร์สฟังเข้าใจโต้ตอบได้มั่นใจสื่อสาร English Magical Journey เรียนสนุกมากค่ะ ได้ประโยชน์ และพอเรียนจบคุณจะรู้วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ สมัครได้ที่ ไลน์ แอด at Englishsmile แอดไปเลยค่ะ at Englishsmile และสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ศัพท์สวยๆ เห็นตัวอย่างการเล่าเรื่องเป็นภาษาอังกฤษ ชอบไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์ และพิมพ์คำว่า like มาบอกพลอยและทีมงานกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวิดีโอนี้และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ